Marco van Basten คือหนึ่งในกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลก โดยเฉพาะเรื่องราวชีวิตค้าแข้งของเขาที่ทั้งรุ่งโรจน์และน่าเศร้า ถือเป็นตำนานที่น่าฟังและน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นี่คือเรื่องราวโดยละเอียดของเพชฌฆาตพลายกระซิบ หนึ่ง. จุดเริ่มต้นกับ Ajax และมรดกของ Cruyff Ajax and Cruyff's Legacy เด็กปั้นของ Ajax ฟานบัสเทน เกิดปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นอาชีพกับ Ajax อัมสเตอร์ดัม สโมสรยักษ์ใหญ่ของเนเธอร์แลนด์ การเปิดตัวที่น่าจดจำ นัดประเดิมสนามอาชีพในเดือนเมษายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง เขามีโอกาสถูกเปลี่ยนตัวลงสนามแทนที่โยฮันคไลฟ์ตำนานผู้ยิ่งใหญ่ และเขาก็ทำประตูได้ทันที ดาวซัลโวผู้ยิ่งใหญ่ หลังจากนั้นเขาได้ก้าวขึ้นเป็นกองหน้าตัวหลักอย่างเต็มตัว และครองตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดของลีกดัตช์หรือเอรีดิวิชั่นถึง สี่ ฤดูกาลติดต่อกัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด และคว้ารองเท้าทองคำยุโรปด้วย ด้วยการทำไป สามสิบเจ็ด ประตูในลีก สอง. ยุคทองกับ acmilan และ สาม ทหารเสือ acmilan and the Dutch Trio สู่กัลโช่เซเรียอา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เขาถูกดึงตัวไปร่วมทีม acmilan ภายใต้การนำของประธานสโมสร ซิลวิโอ เบร์ลุสโคนี สามทหารเสือดัช ฟานบัสเทนร่วมทีมกับเพื่อนร่วมชาติอย่าง รุดกุริต เอเว และแฟรงค์ไลการ์ดก่อให้เกิด สาม ทหารเสือฮอลแลนด์ ที่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างทีมมิลานยุคทองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ ความสำเร็จระดับสโมสร เขาคว้าแชมป์มากมายกับมิลาน รวมถึงแชมป์ลีกเซเรียอาหลายสมัย และยูโรเปียนคัพและยูฟาแชมเปี้ยนส์ลีกสองสมัยติดต่อกัน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ สาม. จุดสูงสุดและรางวัลบาลอนดอร์ บาลอนดอร์แฮนไทซ์บาลอนดอร์สามสมัย ฟานบัสเทนคือสัญลักษณ์ของกองหน้าผู้สง่างาม และสมบูรณ์แบบ เขาคว้ารางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมแห่งยุโรป บาลอนดอร์ได้ถึง สาม สมัย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ซึ่งตอกย้ำสถานะความเป็นสุดยอดนักเตะแห่งยุคของเขา สี่. ตำนานทีมชาติกับการยิงวอลเล่มหัศจรรย์ ยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด Iconic Goal แชมป์ยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ความสำเร็จสูงสุดในนามทีมชาติเนเธอร์แลนด์คือ พาทีมอัศวินสีส้มคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติ ยูโร หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นแชมป์รายการใหญ่เพียงรายการเดียวในประวัติศาสตร์ของประเทศ ประตูที่ถูกจดจำไปตลอดกาลคือ ลูกยิงวอลเล่ด้วยเท้าขวา จากมุมแคบในนัดชิงชนะเลิศกับสหภาพโซเวียต ซึ่งเป็นหนึ่งในประตูที่สวยงาม และเป็นสัญลักษณ์ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ห้า. จุดจบที่แสนเศร้า The Tragic End of a Career อาการบาดเจ็บข้อเท้าเรื้อรัง แม้จะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม แต่ตลอดชีวิตค้าแข้งของเขาต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเกิดจากการเข้าสกัดที่รุนแรงของคู่แข่ง การยุติอาชีพก่อนวัยอันควร หลังจากนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เขาก็ไม่สามารถกลับมาเล่นได้อีกเลย แม้จะพยายามผ่าตัดหลายครั้ง แต่ความเจ็บปวดก็ยังคงอยู่ เขาจึงตัดสินใจประกาศแขวนสตั๊ดอย่างเป็นทางการในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ด้วยวัยเพียง สามสิบ ปี โดยลงเล่นนัดสุดท้ายตอนอายุ ยี่สิบแปด ปี ตำนานที่ยังคงมีอิทธิพล การจบอาชีพในขณะที่อยู่บนจุดสูงสุดของโลกฟุตบอลทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าเศร้าที่สุดในวงการ อย่างไรก็ตาม อาการบาดเจ็บของเขามีส่วนในการผลักดันให้เกิดการบังคับใช้กฎห้ามเข้าสกัดจากด้านหลังในปัจจุบัน เพื่อปกป้องผู้เล่นเกมรุกให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ฟานบัสเทนจึงไม่ได้เพียงเป็นกองหน้าผู้ทำประตู แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสง่างาม ความมีประสิทธิภาพ และความมุ่งมั่น ที่แม้แต่โชคชะตา และการบาดเจ็บก็ไม่อาจลบเลือนความยิ่งใหญ่ของเขาได้